วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันเสาร์ เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าฝนตกแล้วไอ้เบี้ย เบี้ยผักนะครับเขาเรียกเบี้ยผักที่ผมปลูกนะครับ มันจะมีวิธีป้องกันยังไงนะครับ มันดียังไงที่ผมทำนะครับ ป้องกันนก ป้องกันฝนได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังฝนตกเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ที่บางบอนนะครับผมนะฮะที่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้นะฮะ โอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะฮะหลังจากฝนตกเราจะมาดูกันนะครับว่า ไอ้สิ่งที่เราทำบังฝนไว้ให้ต้นไม้ต้นเล็กๆของเรานะครับ มันจะใช้ได้ผลไหมนะครับ ที่ผมทำป้องกันไว้นะครับ เผื่อฝนมันตกนะครับ ไปดูกันนะครับ ฝนตกชุ่มเลยนะครับ เปียกแฉะนะฮะ เปียกแฉะหมดเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา น่าบ่ายโมงกว่าๆนะครับ เพื่อนๆนะฮะ ก็จะมาดูกันว่าต้นไม้ที่เราทำ เราทำที่บังฝนให้นะครับผม เพราะว่าผมรู้ว่าฝนมันจะตกนะครับ ถ้าไม่บังแดดไม่บังฝนนะครับ มันจะล้มนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆนะฮะ เบี้ยเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดว่าพายุมาแรงๆนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับ ปกป้องไว้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำบังไว้นะครับ เละหมดนะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ต้นใบ ใบแมงลักนะครับ ผมอันนี้นี่ผมก็ทำไว้นะครับ ต้นเบี้ยนี่เบี้ยเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ ต้องส่องดูนะครับ นี่เล็กๆนะครับ เนี่ยข้างในเล็กๆเลยนะครับ ต้องทำรูระบายอากาศให้มันด้วยนะครับ เพื่อน เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ชึบนี่นะครับ เพื่อนๆเนี่ย ต้นเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดไม่ทำบังฝนให้นะครับ ตายนะครับ นะฮะช่วงนี้พายุลูกเห็บนะครับ เข้า พายุฝนนะครับ น่าจะตกหนักอยู่นะครับ นี่ ทำที่บังไว้ให้มันด้วยครับ ป้องกันได้อย่างหลายอย่างนะครับเพื่อน นะ ป้องกันนกนะครับ ป้องกันนก ป้องกันฝนนะครับ ป้องกันลมที่จะมาพัดนะครับ นะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับ ป้องกันไว้ได้นะครับทำง่ายๆนะเพื่อนๆ หาอะไรก็ได้ อันนี้ผมก็ใช้ ดูสิครับ ถ้าต้นมันโตแล้วนะฮะ มันเราปล่อยยังไงก็ได้ครับ แต่นี่ต้นมันเล็กอยู่นะครับ เราต้องทะนุถนอมมันเหมือน เหมือนลูกแง่นะครับนะครับ ทะนุถนอมมันหน่อยนะครับ เพื่อ ไม่ให้มันโดน ศัตรูภายนอกนะครับเพื่อนๆ นะฮะ นี่ครับทำแบบนี้ครับ ผมก็เอาไม้กวาดนะครับ ไม้อะไรมาเสียบมาปัก แล้วก็ถุงครอบลงไปแล้วก็เจาะรูระบายอากาศนะครับ ต้องเจาะรูนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่เจาะรูนะครับ มีหวังนะครับ ต้นไม้หายใจไม่ออกนะครับ ร้อนอบอ้าวนะครับ ผมต้องเจาะรูนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ บ่ายๆแล้วครับเพื่อนๆนะ หลังจากฝนหยุดตกนะครับ นี่ฮะ ต้นใหญ่ๆพวกนี้ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆนะ แต่ต้นเล็กๆนะครับต้องระวังนะครับต้นเล็กๆนะฮะ อันตรายนะครับ ต้นนี้ หวังว่า คิดว่าจะไม่ให้ถูกน้ำนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ฝนตกช่วยไม่ได้นะครับ ตกก็ตกมานะครับ นะแต่น้ำฝนมันก็จะมีสารอาหารเยอะแยะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะมีข้อดีข้อเสียนะครับ มีสารอาหารที่พืชต้องการเยอะเหมือนกันนะครับสังเกตนะฮะเวลาต้นไม้ได้ฝนนะครับ มันจะงอกงามดีมากๆเลยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ช่วงบ่ายนะครับ บ่ายวันเสาร์ที่ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกสาม ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ จากช่อง Bakh Thong channel นะฮะ